อ่าวันนี้เจอเพื่อนรุ่นเรียน บ้านธรรมศาสตร์ สมัยเรียนเรียนป .สี่ ไหมนะ เรียนป .สี่ ด้วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบมวยให้เด็กนี่ไหมนะ เออ
หวานเจ็ดซับครับหวาน
ฮะ
หวานเจ็ดซับ
อ๋อเอออันจะเจ็ดสิบมวย เนี่ยหนองใหญ่นะครับขวามือบ้านธรรมศาสตร์ วันนี้นั่งรถ นั่งรถฟรี แต่เรื่อยๆเลยจ้ะนี่ อ่าข้างเจิงนี่ก็ตะเปียงตัวนี่ตะเปียงตัวชอบเยิง ตึกจราน ด้านขวามือก็ตะเปียงทม บ้านน้องใหญ่น้องใหญ่ ต้นไม้สวยงามนะครับเนี่ยเนี่ยเมื่อตัวเลื่อยๆเด้อในซอยในสเลเนี่ย นี่มาปฏิหาไปได้เชียนมาเชียร์ เออ
พูดแบบ
เออ
เกรดนู่นเลย
เออ เนี่ยนางบสเปียกระตัวตากันเนี่ยได้กี่เฮาไว้เนี่ย ชิมหอยตากันเนี่ย อ่าจอดเลยเฮ้ยโอเคเออ thank you เลย นี่มาดลกระตัวตากันเนี่ยเด้อเนี่ยเนี่ย